ตัวละครในเรื่องดราก้อนบอลผู้มีความสามารถระเบิดตุ้ม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่อง ดราก้อนบอลในคลิปนี้นะครับผมจะเอาประเด็น รีเควส ที่ท่านผู้ชมถามถึงนะครับมีท่านผู้ชม รีเควส มานะครับว่าอยากให้ทำตัวละครที่มีความสามารถในการระเบิดตัวเองได้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยจะจัดให้นะครับก็เลยลองไปหาดูมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับมีอยู่ประมาณเก้าตัวด้วยกันซึ่งผมจะใช้คำว่าเป็นตัวละครที่มีความสามารถหรือสามารถระเบิดตัวเองได้นะครับผมคือถ้าพูดอย่างนี้มันจะมีไวยากรณ์แทรกอยู่นิดนึงครับว่าบางตัวนะครับมันระเบิดได้แต่มันไม่เคยระเบิดให้เราเห็นนะแต่ว่าบางตัวครับมันก็ระเบิดได้แล้วก็มันก็สามารถระเบิดและเกิดผลอะไรบางอย่างต่อบทต่อเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับผมซึ่งเก้าตัวละครที่ผมคัดมาก็ล้วนเป็นตัวละครที่มีความสามารถประมาณนั้นนะซึ่งอันนี้ผมก็ลองไล่ดูนะครับก็มีเก้าตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมหลังจากนี้ท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้อีกทีหนึ่งนะตัวละครส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภาค Z นะครับเออซึ่งแบบว่ามันสามารถระเบิดตัวเองได้แล้วก็ความสามารถในการระเบิดตัวเองของมันก็มีประเด็นที่เราสามารถหยิบยกมาพูดคุยกันได้บ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าความสามารถในการระเบิดตัวเองมันคือเหมือนกับเป็นความสามารถในการพลีชีพใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราระเบิดตู้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยความหวังผลที่เราสามารถหวังได้คืออะไรครับศัตรูควรจะตายไปกับเราถูกไหมคือแบบกูยอมสละชีวิตแล้วครับแม้ว่าชีวิตในเรื่องของดราก้อนบอลเนี่ยมันสามารถเอากลับมาได้ง่ายๆด้วยการใช้ดราก้อนบอลก็ตามนะครับแต่ว่าพวกแบบความสามารถในการระเบิดตัวเองมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเวลาบางตัวนะครับมันมีการระเบิดไปตู้มหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยถึงแก่ชีวิตได้แต่บางครั้งครับผมเราจะเห็นว่าด้วยความเป็นเรื่องดราก้อนบอลการระเบิดบางครั้งมันก็ไม่ได้ส่งผลกับศัตรูขนาดนั้นพูดในความหมายเชิงลึกซึ้งอีกแบบนึงก็คือตายเปล่านั่นเองนะครับซึ่งก็มีแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นการระเบิดที่มากมายหลากหลายรูปแบบในแบบที่เป็นวิจารณญาณของผมเอามาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวละครตัวไหนบ้างที่มีความสามารถในการระเบิดตัวเองได้และเขาสามารถที่จะใช้ระเบิดตัวเองนั้นน่ะส่งผลอะไรยังไงต่อศัตรูต่อคู่ต่อสู้ของเขาได้นะครับมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกที่มีความสามารถในการระเบิดตัวเองแบบตุ้มให้เราเห็นเลยนั่นก็คือไซไบแมนนั่นเองนะครับที่จริงไซไบแมนเนี่ยเรียกว่าเป็นชื่อสิ่งมีชีวิตก็ได้เหมือนกับเป็นตัวละครสัตว์ประหลาดตัวน้อยๆที่เบจิต้าเนี่ยเขาสามารถปลูกให้ขึ้นมาจากดินได้ใช่ไหมตัวของไซไบแมนนะครับก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการต่อสู้ประมาณนึงครับซึ่งตอนนั้นน่ะพวกเบจิต้ากับนัปป้ามาบุกโลกใช่ไหมพอมาบุกโลกเสร็จปุ๊บก็มีการมาต่อสู้กับพวกเทนชินฮังยำฉาคุริลินพิโกโรอะไรแบบนั้นไปนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการต่อสู้ที่โคตรตึงมือเลยครับจารย์นะแล้วก็พอไซไบแมนมีการปรากฏตัวขึ้นมาคนที่เข้าไปเป็นเหยื่อของการระเบิดตัวเองให้กับไซไบแมนคือใครครับผมท่านผู้ชมก็จะรู้จักดีว่าเขาคือบุรุษสุดหล่อที่มีนามว่ายำฉานะครับซึ่งไซไบแมนนะครับมันระเบิดตัวเองใส่ยำฉาให้เราเห็นตู้มนะตรงนั้นเลยครับคือบอกเลยนะว่าถ้าใครดูแบบดราก้อนบอลในยุคสมัยนั้นนะครับที่แบบว่า มันยังมีความแบบซีเรียสในบางมุมนะว่าแบบว่าโอ้โหแบบตัวละครบุกโลกเลยที่เป็นตัวละครใหม่ของภาค Z อย่างเงี้ยนะครับก็จะดูมีความมืดมนนิดนึงแต่อย่างที่บอกนะครับสุดท้ายแล้วก็สามารถกลับมาได้ด้วยดราก้อนบอลนะแต่ว่าฉากที่หยำฉาเขาไปต่อสู้ครับถ้าอ้างอิงคำพูดของคุริรินคุริรินจะบอกว่าเหมือนหยำฉาเขารู้เลยนะว่าไอ้ไซไบแมนเนี่ยมันเป็นตัวตนที่อันตรายและอาจจะทำให้คนที่ต่อสู้ด้วยเนี่ยถึงตายก็ได้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมคือการต่อสู้กับไซไบแมนเนี่ยหยำฉาก็คิดว่าตัวเองเอาชนะได้แล้วหันหลังให้กับศัตรูแล้วศัตรูตัวนั้นไซไบแมนก็กระโดดเข้ากอดหยำฉาด้วยอ้อมกอดที่อบอุ่นนะครับแล้วก็ระเบิดตุ้มตายคู่เลยครับผมซึ่งที่จริงแล้วไซไบแมนนะครับถ้าพูดถึงในความสามารถเอาเป็นนอกจากการระเบิดตัวเองใช่ไหมเขาก็มีความสามารถในการต่อสู้อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ร่างกายคือร่างกายมันค่อนข้างเล็กนะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูมีพลังเยอะว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าติดตานั่นก็คือการยิงสิ่งที่เป็นกรดออกจากหัวสมองของมันนะครับซึ่งอันนี้ก็มีความสามารถในการละลายผืนดินของโลกได้กันเลยทีเดียวนะตัวละครต่อไปนะครับตัวละครตัวนี้ที่สามารถระเบิดตัวเองได้นั่นก็คือเจาสึนั่นเองนะครับเจาสึเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ติดตามของเทนชินฮังใช่ไหมครับแล้วเจาสึเนี่ยเขาก็มีความสามารถนะถ้าเอาเป็นความต่อสู้แบบตามปกติเลยเท่าที่เคยดูเขาก็เคยสู้กับคุริรินใช้พลังจิตนู่นนี่นั่นในการเล่นงานศัตรูได้นะครับแต่ว่าพอมาเป็นภาค Z ปุ๊บบอกเลยว่าบทเจาสึเนี่ยเอาแบบภาพรวมเลยนะคือแบบจืดจางมากนะครับก็เป็นผู้ติดตามเทนชินฮังอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทการต่อสู้อะไรที่ดูเป็นรูปธรรมขนาดนั้นครับแต่ว่าบทบาทที่น่าจดจำและผมก็ใช้คำเดิมนะว่ามันก็ดูมีความมืดมนมากเลยก็คือมันจะมีจังหวะที่เทนชินฮังต่อสู้กับนัปป้าใช่ไหมแล้วเทนชินฮังเนี่ยโดนนัปป้าเล่นงานแขนหลุดเลยอย่างเงี้ยครับผมแล้วทีนี้เนี่ยเจาสึเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วจะปล่อยให้คุณเทนตายไม่ได้เด็ดขาดเราก็เลยจะไปสละชีวิตนะกระโดดไปเกาะติดหลังนัปป้าครับผมแล้วทีนี้ก็ระเบิดตัวเองครับลาก่อนนะคุณเทนระเบิดตุ้มเข้าไปครับทุกคนจำตอนไซไบแมนระเบิดได้ใช่ไหมครับอันนั้นคือการเสียสละครับไซไบแมนก็ตายหยำฉาก็ตายแต่ว่าการระเบิดครั้งนี้ใช้คำว่าเจาสึตายเปล่าเลยครับผมคือแบบระเบิดตุ้มนับป้ามันก็รู้สึกว่าอืมรู้สึกแบบว่าเจ็บหลังนิดหน่อยนะอะไรอย่างนี้แล้วก็มันยังสามารถรอดได้แบบชิลๆนะครับนี่แหละครับเรียกว่าเป็นการตายแบบตายเปล่านะครับกับการที่ใช้วิชาการระเบิดตัวเองไปนะตัวละครต่อไปจะเป็นมนุษย์ดัดแปลงรวดสี่ตัวนะครับนั่นก็คือหมายเลขสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็เซลล์ครับผมที่มีความสามารถในการระเบิดตัวเองครับทีนี้เดี๋ยวขอตัดเซลล์ออกไปก่อนนะครับขอพูดถึงสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดก่อนเนาะเนื่องจากว่ามนุษย์ดัดแปลงพวกนี้มีการสรรสร้างขึ้นมาโดยดรเกโรใช่ไหมครับวิธีการสร้างเนี่ยก็อาจจะมีการแปลกนิดนึงนะครับคือบางตัวอาจจะมีการใช้แบบระบบดูดพลังนะครับอย่างสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่มีความสามารถในการดูดพลังครับแต่ว่าของสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยเป็นการดัดแปลงมนุษย์ให้มีพลังเป็นอนันต์นะครับสู้ไปแล้วไม่เหนื่อยพลังก็ไม่มีวันหมดแต่ว่าตัวของหมายเลขสิบหกอะครับคือเป็นแบบหุ่นยนต์เลยครับผมเออคือตอนเซลล์เจาะเข้าไปเนาะมีครั้งหนึ่งเซลล์ต่อสู้กับหมายเลขสิบหกและเจาะเข้าไปโอ้ ไม่สามารถดูดพลังงานได้มันอะไรกันเนี่ยนะครับคือเป็นหุ่นยนต์ทั้งตัวเลยนั่นเองเนาะคือสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอย่างเงี้ยครับผมด้วยกลไกการสร้างที่มันแตกต่างกันออกไปอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันเลยก็คือระเบิดที่ฝังอยู่ในร่างกายนะครับโดยที่ว่าทุกคนมีระเบิดที่สามารถกดระเบิดแล้วก็ระเบิดตัวเองตุ้มได้ทันทีนะครับผมแต่ว่าสามคนเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ใช้ระเบิดตัวเองให้เราเห็นนะครับแต่ว่าให้รู้นะครับเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ต้นคลิปว่าเขามีความสามารถในการระเบิดตัวเองได้นั่นเองครับมาเริ่มที่หมายเลขสิบหกก่อนครับผมหมายเลขสิบหกเนี่ยเขามีระเบิดอยู่กับตัวก็จริงนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีการพูดถึงเท่าไหร่นะครับจนถึงจุดที่ว่าเซลล์ได้ร่างสมบูรณ์ไปใช่ไหมครับแล้วก็มีการจัดการแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพในสไตล์ของเซลล์เกมอย่างเงี้ยก็ในศึกที่ต่อสู้กับเซลล์นะครับผมตอนที่เซลล์กำลังเล่นงานโกฮังอยู่ใช่ไหมมันมีจังหวะที่เป็นทีเผลอที่ว่าเซลล์อ่ะมันไม่สามารถจับพลังของหมายเลขสิบหกได้หมายเลขสิบหกก็กระโดดเข้าไปกอดเซลล์เลยครับผมซึ่งในจังหวะนั้นนะครับหมายเลขสิบหกก็ใช้คำว่าตั้งใจจริงๆนะครับตั้งใจที่จะระเบิดตุ้มเพื่อให้เซลล์ตายไปกับหมายเลขสิบหกเลยครับผมแต่ว่าตอนที่หมายเลขสิบหกกำลังย่อระเบิดเวลา อ้าวไม่ระเบิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือมันจะเป็นลักษณะนั้นเลยครับพอมันเงียบกริบปุ๊บแล้วเซลล์ก็งงว่าเอ๊ะไม่ระเบิดเหรออะไรเงี้ยนะครับและทีนี้หมายเลขสิบหกก็งงกว่าครับผมว่าอ้าวทำไมไม่ระเบิดวะคือแบบจุดจุดนั้นอ่ะถ้าในตัวของหมายเลขสิบหกยังมีระเบิดอยู่มันก็ตุ้มทันทีเลยครับผมแต่ว่าคูริลินก็มีการเฉลยให้ว่าระเบิดในตัวของหมายเลขสิบหกไม่มีแล้วเพราะว่าพ่อของบูมาเนี่ยตอนที่ซ่อมหมายเลขสิบหกพบเจอระเบิดอันนี้แล้วก็เลยถอดระเบิดอันนี้ออกไปจากร่างกายของหมายเลขสิบหกนะครับหมายเลขสิบหกก็อึ้งๆแล้วเซลล์ก็หันไปบอกกับหมายเลขสิบหกว่าที่จริงอ่ะข้าจะบอกว่าต่อให้เจ้าระเบิดตัวเองใส่ข้าข้าก็คิดว่าข้าคงไม่เป็นไรอยู่ดีอะแต่ว่าทุกอย่างมันจบแล้วล่ะหมายเลขสิบหกเอ๋ยแล้วก็โจมตีหมายเลขสิบหกบึ้มครับผมหมายเลขสิบหกก็เสียศูนย์เลยนะตอนนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ให้เราเห็นว่าหมายเลขสิบหกเนี่ยระเบิดตัวเองได้นะจ๊ะตัวเธอแต่ว่าดันไม่มีระเบิดอยู่ในตัวณเวลาที่เขาจะระเบิดตัวเองณตอนนั้นนั่นเองครับต่อไปจะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับอันนี้อาจจะเรียกว่าพูดควบกันได้นิดนึงนะครับหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ยไม่ได้มีการขยี้อะไรเยอะเกี่ยวกับเรื่องระเบิดของเขาใช่ไหมแต่ว่าหมายเลขสิบแปดเนี่ยมีการพูดถึงครับผมว่าเขาเนี่ยสามารถระเบิดตัวเองได้ก็คือตอนที่เซลล์ครับร่างแรกเนาะมันดูดกลืนหมายเลขสิบเจ็ดไปแล้วแล้วมันกลายเป็นร่างสองตอนนั้นนะครับมันจะเข้ามาดูดกลืนหมายเลขสิบแปดหมายเลขสิบแปดก็มีการขู่ว่าฉันจะใช้ระเบิดตัวเองในการระเบิดตุ้มทิ้งไปนะแล้วแกก็จะไม่มีวันเป็นร่างสมบูรณ์ได้อีกเลยนะครับก็มีการพูดขู่เซลล์ไว้อย่างนี้และเซลล์เนี่ยมันก็เลยแบบอืมไม่ได้สิถ้าเกิดว่าหมายเลขสิบแปดระเบิดตัวเองตายตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เซลล์ไม่มีวันได้ร่างสมบูรณ์เลยนะครับเซลล์ก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมด้วยการใช้เสียงของหมายเลขสิบเจ็ดเนาะในการที่ให้หมายเลขสิบแปดเชื่อว่ามารวมเป็นหนึ่งกันเถอะนะแล้วพวกเราก็จะได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดยังไงล่ะแต่ว่าหมายเลขสิบแปดก็ไม่เชื่อนะครับผมเพราะว่าตอนที่มีการพูดด้วยเสียงของหมายเลขสิบเจ็ดอย่างเงี้ยเซลล์มันทะลึ่งพูดคำว่าท่านด็อกเตอร์เกโรขึ้นมานะครับโดยที่ว่าตัวของหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดที่มีชื่อดั้งเดิมว่าลาพิสกับลาซูรี่เนี่ยเขาก็มีความเกลียดชังต่อด็อกเตอร์เกโรที่มาดัดแปลงเขาแบบพลการนะครับผมไม่ได้ไปถามความสมัครใจเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้ตัวว่านี่คือหมายเลขสิบเจ็ดตัวปลอมนะครับและทีนี้ไอ้ประเด็นเรื่องที่ว่าหมายเลขสิบแปดจะระเบิดตัวเองเพื่อพลีชีพแล้วก็ไม่ให้เซลล์เป็นร่างสมบูรณ์ก็ fade หายไปเลยครับกลายเป็นการไล่ล่าแล้วก็หลบหนีของหมายเลขสิบแปดไปเนาะเพราะว่าตอนนั้นเหมือนกับหมายเลขสิบหกเองก็ยังพอมีหวังอยู่ที่จะพาหมายเลขสิบแปดหนีแทนที่จะแบบทำลายหมายเลขสิบแปดทิ้งไปนั่นเองเนาะและทีนี้นะครับระเบิดที่อยู่ในตัวของหมายเลขสิบแปดนี้แล้วก็ระเบิดที่อยู่ในตัวของหมายเลขสิบเจ็ดด้วยนะ ก็ถูกถอดออกไปเหมือนกันครับผมแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ถูกถอดในกระบวนการของการซ่อมเครื่องจักรหรือหุ่นยนต์แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการถูกปลดออกโดยเทพเจ้ามังกรครับผมก็คือตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่จบศึกของเซลล์แล้วใช่ไหมครับก็มีการขอพรต่อเชนรอนเนาะให้ฟื้นคืนชีพคนที่ถูกเซลล์ฆ่าตายนู่นนี่นั่นไปและทีนี้พรอีกข้อหนึ่งที่จะขอก็คือจะขอให้ตอนแรกเนี่ยคือจะขอให้มนุษย์ดัดแปลงกลับเป็นมนุษย์ครับแต่ว่าเทพเจ้ามังกรบอกว่าอันเนี้ยมันเกินความสามารถของเทพเจ้ามังกรและไม่สามารถทำได้ก็เลยแบบอืมถ้าอย่างน้อยก็ขอปลดระเบิดออกได้ไหมอ่ะอ่าซึ่งเทพเจ้ามังกรสามารถทำให้ได้นะครับตอนนี้ก็คือแบบหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดก็ไม่มีระเบิดอยู่ในตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับและตัวละครต่อมาที่ระเบิดตัวเองได้นะครับก็คือจะเป็นเซลล์นั่นเองครับเซลล์สามารถระเบิดตัวเองได้และอันเนี้ยคือระเบิดให้เราเห็นไม่เหมือนกับไอ้มนุษย์ดัดแปลงสามตัวเมื่อกี้นะครับไอ้มนุษย์ดัดแปลงสามตัวเมื่อกี้เนี่ยมันมีประเด็นที่ว่ามันระเบิดได้แต่มันไม่เคยระเบิดให้เราเห็นใช่ไหมแต่เซลล์อะครับมีครั้งหนึ่งที่มันจะระเบิดให้เราเห็นนั่นก็คือตอนที่มันต่อสู้กับโกฮัง full power แล้วโกฮังเนี่ยสามารถไล่ต้อนเซลล์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไล่ต้อนไปยังจุดที่ว่าไอ้ทำให้หมายเลขสิบแปดหลุดออกมาจากร่างกายของเซลล์ทำให้เซลล์มันกลับเป็นร่างสองนะครับพอเซลล์กลับเป็นร่างสองปุ๊บไม่รู้จะทำยังไงละมันก็เลยขยายตัวเพื่อที่จะระเบิดตู้มครับผมซึ่งก็เป็นการเคาน์ดาวน์เลยครับผมว่าอีกประมาณหนึ่งนาทีก็จะระเบิดตู้มแล้วนะโอ้โหคือแบบว่าเซลล์มันก็ไม่สามารถเอาชนะได้ใช่ไหมครับมันก็เลยแบบทำให้ทุกคนเนี่ยต้องตายไปกับมันด้วยเลยนะซึ่งในการระเบิดตัวเองครั้งนั้นเนี่ยเป็นการระเบิดแบบเวลานะครับคือเซลล์มันน่าจะไม่สามารถระเบิดตัวเองได้ทันทีเนาะพอมีเวลาให้คิดประมาณนึงปุ๊บเนี่ยโกคูก็เลยตัดสินใจพาเซลล์ไปที่ดาวท่านไคโอนะครับเพราะถ้าเซลล์ระเบิดตอนนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าพวกคนที่อยู่ที่นั่นอาจจะแกร่งพอที่ว่าไม่ตายใช่ไหมเบจิต้าอย่างเงี้ยทรังส์หรือโกฮังก็อาจจะแบบโดนแรงระเบิดของเซลล์ไม่เป็นไรครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือการระเบิดครั้งนี้ของเซลล์มันจะทำให้โลกถูกทำลายถ้าโลกถูกทำลายไปเหลือแต่อวกาศปุ๊บทุกคนก็มีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้นั่นเองเนาะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่อันตรายแล้วก็เป็นความสำนึกผิดของโกฮังเลยว่าไม่รีบจัดการเซลล์นะตั้งแต่เวลาที่กำจัดได้ไปนะครับแต่โกคูเนี่ยอย่างที่บอกครับเขาพาเซลล์ไปยังดาวท่านไคโอแล้วก็ระเบิดตุ้มท่านไคโอเละเทะเลยครับผมโกคูก็ตายไปด้วยนะตอนนั้นเนาะแล้วก็ดาวไคโอก็เละเทะไปเลยครับแต่ว่าในจังหวะที่มันระเบิดตัวเองไปแล้วนะครับคือความเป็นจริงแล้วเนี่ยเซลล์มันควรจะตายไปใช่ไหมแต่ว่าในจังหวะที่ระเบิดนะครับมันเหลือนิวเคลียสของตัวเซลล์เอาไว้และเซลล์เนี่ยมันก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาและเป็นการฟื้นคืนชีพแบบรอดจากความเป็นความตายทำให้จังหวะนั้นนะครับเซลล์มันมีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นมากและยังสามารถเรียนรู้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาของโกคูและก็กลับไปล้างแค้นซงโกฮังอีกทีหนึ่งนั่นเองครับผมเรียกว่าเป็นการระเบิดตัวเองที่เซลล์เองมันก็ยังบอกเลยนะว่าเป็นการคำนวณผิดที่น่ายินดียิ่งนักเพราะแบบกลายเป็นทำให้ว่าเซลล์มันแข็งแกร่งแบบสุดๆไปเลยนั่นเองนะตัวละครต่อไปนะครับที่สามารถระเบิดตัวเองให้เราเห็นได้นั่นก็คือเบจิต้านั่นเองครับเบจิต้าอันนี้ก็คือระเบิดจริงจังเลยนะครับก็คือระเบิดตอนสู้กับบูเนาะซึ่งเป็นฉากที่ผมใช้คำว่าน่าจดจำสุดๆไปเลยครับคือเบจิต้าตอนนั้นสู้กับบูแล้วหลังจากที่ว่ายอมตกอยู่ในอานัตของบาบิดี้แล้วเบจิต้าก็ไปต่อสู้กับโกคูใช่ไหมครับสู้กันไปสู้กันมาจอมมารบูคืนชีพได้แล้วโกฮังก็โดนเล่นงานไปท่านไคโอชินก็ไม่สามารถสู้กับจอมมารบูได้อยู่แล้วแล้วเบจิต้าก็ลงมาต่อสู้กับจอมมารบูครับซึ่งในสถานการณ์นั้นมีทรังส์กับโกเทนด้วยแล้วเบจิต้าก็ฝากให้พิโกโร่พาสองคนนี้หนีไปให้ไกลที่สุดเพราะว่าตอนนี้เบจิต้าจะระเบิดตัวเองแล้วนะครับเพื่อที่จะลากบูไปด้วยเพราะว่า ตอนนั้นสังเกตได้แล้วว่าบูเนี่ยมันสามารถที่จะฟื้นคืนชีพร่างกายได้ วิธีที่จะกำจัดบูให้สิ้นซากก็คือทำให้มันไม่เหลือแม้แต่เศษซากเลยนะครับเบจิต้าก็เลยใช้ท่าไม้ตายระเบิดตัวเองนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อทางการไหมนะแต่ว่าเห็นแฟนๆเรียกกันและชื่อมันก็เท่ดีนะครับสมเป็นเบจิต้าเลยก็คือ Final Explosion นั่นเองครับซึ่ง Final Explosion นี้ก็ระเบิดโจมตีใส่บูไปนะครับแล้วเบจิต้าก็จบชีวิตลงกับการระเบิดครั้งนี้ครับผมซึ่งตอนที่เบจิต้าระเบิดเสร็จแล้วนะครับร่างกายของเขาก็กลายเป็นหินเลยแล้วก็ตรงนั้นเหมือนแบบเป็นระเบิดนิวเคลียร์ลงเลยนะครับพื้นดินบริเวณรอบนั้นเสียหายเป็นอย่างมากเลยแต่ว่าบูไม่ตายครับผมเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฝั่งพระเอกเนี่ยมีการระเบิดตัวเองไปแล้วก็ตัวร้ายไม่เป็นอะไรครับผมเป็นการตายเปล่าของเบจิต้าไปนั่นเองนะทีนี้ถ้า Final Explosion นะครับมีการใช้งานอีกครั้งหนึ่งในของอนิเมะดราก้อนบอลซูเปอร์ครับผมนั่นก็คือตอนสู้กับท็อปโปเนาะแต่ว่าตอนนั้นเป็นการอธิบายที่ดีมากเลยโดยที่ว่าตอนนั้นพิโกโรเองมันก็รู้ไงว่าเบจิต้าจะใช้ท่าไม้ตาย Final Explosion ใส่ท็อปโปใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใช้ตายนะเว้ยอะไรเงี้ยนะครับก็คิดอย่างนี้แต่ว่าตอนนั้นเบจิต้าที่กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูชิงค่ะเมื่อเทียบกับตอนที่เป็นแค่ซูเปอร์ไซย่าสองตอนที่ต่อสู้กับจอมมารบูตอนนั้นน่ะพลังมันคนละเรื่องกันแล้วครับตอนที่เบจิต้าใช้ Final Explosion อีกครั้งหนึ่งตอนสู้กับท็อปโปตัวเองก็เลยไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าก็พอจะได้รับความเสียหายจากการระเบิดใช้พลังตรงนั้นไปบ้างนะเพราะว่าดูจากสเกลพลังแล้วตอนนั้นท็อปโปเขาเป็นพลังระดับเทพทำลายล้างแล้วนะครับอืมแต่ว่ายังเป็นเทพทำลายล้างที่อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่เพิ่งแบบได้ลองใช้พลังอะไรเงี้ยยังไม่ทันใช้พลังได้ดีก็โดนเบจิต้าใช้ท่านี้จัดการไปซะก่อนนั่นเองครับตัวละครต่อไปที่สามารถระเบิดตัวเองได้นะครับตัวละครนี้ก็คือจอมมารบูนั่นเองครับผมอ่ะจอมมารบูระเบิดตัวเองตอนไหนนะครับจอมมารบูมันระเบิดตัวเองผมใช้คำว่าระเบิดได้แต่ว่ามันไม่ได้ใช้พลังระเบิดเต็มรูปแบบครับผมมันระเบิดตัวเองตอนที่มันต่อสู้กับโกฮังครับซึ่งในสถานการณ์ที่จอมมารบูที่เป็นซูเปอร์บูแล้วนะครับต่อสู้กับโกเทนคุสตอนนั้นก็คือแบบโกเทนคุสมันก็ใช้เวลามากไปหน่อยนะครับทำให้ถูกถอดจากการรวมร่างมานั่นเองครับพอถูกออกจากการรวมร่างหรือถูกถอดจากฟิวชั่นปุ๊บเนี่ยจอมมารบูมันเหมือนรออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วทีนี้โกฮังก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วตอนนั้นนะครับโกฮังก็แสดงความเหนือชั้นนะครับจัดการซูเปอร์บูแบบอยู่หมัดเลยแล้วทีนี้ซูเปอร์บูมันก็มีการพูดว่าข้าน่ะสัมผัสพลังของเจ้าได้มาตั้งนานแล้วและข้าจะไม่มีวันยอมให้ใครมาแข็งแกร่งเหนือข้าเป็นอันขาดข้าจะต้องบดขยี้เจ้าให้แหลกเป็นผุยผงให้ได้เลยนะครับก็มีการพูดอย่างนี้กับโกฮังแล้วโกฮังก็บอกว่านี่ยังไม่เห็นความต่างชั้นของพลังอีกเหรอว่าแกไม่มีวันชนะฉันได้เด็ดขาดแล้วตอนนี้จอมมารบูมันก็ค่อยๆเบ่งพลังเบ่งพลังออกมาแล้วก็ระเบิดตุ้มครับผมซึ่งในจังหวะที่ระเบิดตุ้มตอนนั้นนะครับใช้คำว่ามันก็ระเบิดตัวเองประมาณหนึ่งเพื่อพรางตาหนีไปที่ใดที่หนึ่งก่อนซึ่งตอนนั้นจะได้มีการพูดคุยของโกฮังกับพิโกโร่ว่ามันระเบิดตัวเองตายไปแล้วหรือนี่นะเพื่อที่จะให้โกฮังตายไปด้วยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วครับโกฮังบอกว่าถ้าจอมมารบูมันจะระเบิดตัวเองเพื่อให้โกฮังตายไปกับมันด้วยน่าจะต้องระเบิดแรงกว่านี้และทำให้โลกเนี่ยถึงจุดจบแน่นอนนะครับแต่ว่าจอมมารบูมันระเบิดเล็กๆก่อนนะครับเพื่อที่จะแบบพรางตัวหนีไปแล้วมันพรางตัวหนีไปเพื่ออะไรครับมันพรางตัวหนีไปเพื่อรอเวลาให้โกเทนกับทรังสามารถฟิวชั่นกันได้อีกรอบนึงเพื่อที่จะดูดกลืนนั่นเองครับอันนี้ก็คือเป็นแผนที่แบบจอมมารบูมันก็เข้าใจวางนะให้เห็นว่าจอมมารบูถ้ามันจะระเบิดตัวเองมันก็สามารถทำได้นะตัวละครต่อไปตัวละครที่เก้าตัวละครสุดท้ายของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือซงโกคูนั่นเองครับ ซงโกคูนะครับมีการระเบิดตัวเองให้เราเห็นตอนไหนครับผมก็คือในตอนของภาค จี ที ครับครั้งแรกเนี่ยใช้คำว่าระเบิดตัวเองแต่ว่าตอนนั้นไม่ถึงตายครับผมน่าจะอธิบายได้ด้วยคำเดียวกันก็คือตอนที่โกคูเขาใช้ระเบิดตัวเองเนี่ยมันใช้ตอนที่สู้กับซุปเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับซึ่งอันนั้นถือเป็นศัตรูที่ตึงมืออีกแล้วครับท่านผู้ชมนะก็คือแบบต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาแล้วโกคูมันก็ไปล็อกหมายเลขสิบเจ็ดไว้ซึ่งตอนนั้นนะครับซุปเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดมันดิ้นไม่หลุดครับโกคูก็เลยตัดสินใจใช้จังหวะนั้นแหละในการระเบิดตัวเองตุ้มเข้าไปครับแล้วโกคูก็กลับเป็นร่างเด็กนะครับผมอ่าซึ่งกลับเป็นร่างปกติแล้วแต่ว่าซุปเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะครับมันบอกว่ามันกาง barrier ทันนะครับโกคูก็เลยแบบไม่ได้แอมหรอกนะซึ่งถือว่าอันเนี้ยเป็นวิชาการระเบิดตัวเองที่โกคูก็พูดเองว่ามันเป็นวิชาที่เบจิต้าเคยใช้เพื่อที่จะกำจัดจอมารบูนั่นเองนะครับเออแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการระเบิดที่ไม่เป็นผลนะครับผมแล้วการระเบิดครั้งนี้ของโกคูโกคูก็ไม่ได้ตายครับผมขออธิบายแบบเดียวกับของเบจิต้าที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูชิงกะได้ไหมว่าตอนที่เบจิต้าระเบิดตัวเองนั้นน่ะมันเป็นซุปเปอร์ไซย่าสองไงแต่ว่าตอนเนี้ยโกคูเป็นซุปเปอร์ไซย่าสี่ก็เลยไม่ถึงตายนะครับผมแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยโกคูจะใช้ท่าระเบิดตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือตอนสู้กับโอเมก้าเชนรอนครับซึ่งหลังจากที่กำจัดซุปเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดไปแล้วใช่ไหมก็มีการต่อสู้กับพวกมังกรชั่วร้ายนะครับซึ่งมังกรชั่วร้ายตนสุดท้ายที่แข็งแกร่งที่สุดเลยก็คือโอเมก้าอีชินรอนนั่นเองครับซึ่งไอ้มังกรหนึ่งดาวตัวนี้มันแข็งแกร่งมากแล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่โกคูก็นั่นแหละครับไปโอบข้างหลังไปรัดข้างหลังเหมือนเดิมครับผมล็อกตัวไว้แล้วก็จะระเบิดตัวเองตอนนั้นครับผมโชคดีว่าเบจิต้ามาเตือนสติทันนั่นเองนะว่าคาคารอตแกคิดว่าวิชางี่เง่าแบบนั้นอาจจะทำให้กำจัดเจ้ามังกรชั่วร้ายตนนี้ได้อย่างนั้นเหรอหยุดทำอะไรแบบไร้ประโยชน์ได้แล้วนะแล้วโกคูได้ยินเสียงเบจิต้าปุ๊บก็หยุดการระเบิดตัวเองณตรงนั้นก่อนครับแต่โกคูเนี่ยเรียกว่าไม่ได้แสดงการระเบิดตัวเองในลักษณะของการสละชีวิตขนาดนั้นครับผมแค่เหมือนกับว่าใช้พลังทั้งหมดที่มีในการระเบิดตัวเองไปตุ้มให้เห็นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะกำจัดซุปเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ในตอนของโอเมก้าเชนรอนก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ระเบิดให้เราเห็นว่ามันแรงกว่าตอนซุปเปอร์หมายเลขสิบเจ็ดหรือเปล่านะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเก้าตัวละครที่มีการระเบิดตัวเองได้นะครับผมสามารถใช้วิชาระเบิดตัวเองตุ้มเพื่อสังหารศัตรูแล้วก็เสียสละชีวิตตัวเองได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับมีลักษณะการใช้ท่าไม้ตายแบบนี้ที่ผมรู้สึกว่าเป็นท่าไม้ตายที่สเกลใหญ่แล้วก็น่าสนใจดีนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณมากเลยนะผมก็เออได้หาข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนได้ทบทวนเรื่องราวว่าอ๋อมันมีตัวละครแบบนี้ที่สามารถระเบิดตัวเองได้แบบนี้ด้วยนะถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้นะครับผมหรือมีประเด็นอะไรเสริมจากตัวละครเก้าตัวเนี้ยท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับหรือถ้าอยากฟังประเด็นอะไรอีกจากเรื่องดราก้อนบอลก็ลองสอบถามกันมาได้นะครับ request กันเข้ามาได้ถ้าสามารถทำได้เดี๋ยวผมก็จะหาข้อมูลรวบรวมมาทำให้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ